โอเคนะผมอ้อผมแซดมีแค่เกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Root.io นะครับผม ก็จะมาอ้างชื่ออันนี้ว่า คน ที่ ขำใหญ่ บอก มาได้ นี่อ้างชื่อคนที่ขำใหญ่ออกมาได้ เอาชื่อนี้ว่าชื่อไม่ได้ องุ่นใหญ่นี่ชื่อว่าองุ่นใหญ่ไหม ไอ้ไหมอันองุ่นใหญ่ ไปนะครับ มาทำไมยิงปืนอัน เเนี่ย เพื่อน เพื่อน เอาอะไรมาวะนั่น เพื่อนอ่อน เอายิงเพื่อนยิงเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอายิงหน่อย ไอ้สัตว์หนึ่งเนาะเพื่อน ตายแน่ TNT ออกมาเรโมอีมายูโยมาเมโนเอเอวามิโน เยโอเรโอโอโอ โออันถอเย โอโมนีเยโอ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 เย อันนี้เยโอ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 ้ยโอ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  เยทุกวันนี้เยโอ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  อ๋อนะผมใครคิดว่า intro ผมมัน อะไรวะ มันมองอะ มันไวเกินไปนะผมอ้อ มาบอกผมได้นะผมคิดว่ามันไวเกินไปนะ อย่ามายิงแล้วไม่ได้เพื่อนอู โอ้เนื้อเนื้อเนื้อสงคราม เนื้อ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 มันเนื้อมือหนึ่งมันเนื้อเนื้อหนึ่งเนื้อมันเนื้ออดใหญ่ คือผมไม่ได้เลือกเอมี่มานะเอนั้นเยอะนะผม ใหญ่อุตส่าห์ อ้าวนั่นอัดหนักอ่ะไอ้ห่านี่ เอาไหมเอาไหม แล้วไม่เอาอาดแอกมาได้นะเพื่อน อุ้ยเหี้ย ไป มาทำไม หัวท่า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 มาไปทำไม มาไม่ไม่โอดมาทำไมโอดบ้านเพื่ออะไร ไหนอุท่าไม่ไหนไหนอุนะ เดี๋ยวค่ะ ไหนไหนอุนะ แม่มึงเป็นไข่ฮะโอดใหญ่นะฮะ แม่โอดใหญ่นะไอ้นี่นะ
เอามาข้าวมายกมา มา มาช่วยมายกมา
มัน นั่นแหละ เหมือนทองครับมา ทองมึงใหม่แน่อุ้ยปลาคุณท่ามาเอ้ยมาอุเอ้ยมาอุอาเอ้ยมาอุทูอาเออ ไอ้ ไปทดอันใช่ไหมทดอันใช่ไหม อย่ามาทุกอ้างเลย เราระเบิดเป็นขี้แน่มือ อม บ๊ายบายเพื่อน โอ้ นี่เพื่อน ขาวอะไรนี่ เอาไว้ คนหนึ่ง เพื่อนมีระบอก แล้วไม่ได้อาบน้ำไหมไหมอีกว่า เดี๋ยวเฮียเนี่ย โอ้ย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 นะโอ้ยโอ้ยเมื่อไอ้ลูกทองมาครับไปครับไปนุ้ยครับนุ้ยนี่มันโอ้ย โอ้ย โอ้ย อันนี้ไอ้เป็นบุคคลที่สาม นะครับผมตัวเอมนี้เป็นบุคคลที่สามนะ เฮ้ย นี่แหละ เพื่อนถ้ารู้ว่าอะไร ถ้ารู้ว่าอะไรอยากลองของถ้ารู้ว่าอะไรอยากลองของรู้ว่าอะไรอยากลองของ ถ้ารู้ว่าอะไร เฮียเนี่ย มันอ่อนล่าเลยมือ อุ้ย เหมือนเงินที่ ไม่ต้องทำอย่างแน่นอน ยิงไม่อ่ะนึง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 อุ้ยเหี้ย อันหนึ่งนะเอามานะครับ ลูกทองครับมา ให้ไฟครับมา หมุนมันหมุนมันมันหมุนมันหมุนมันหมุนมันมันหมุนมันมันหมุนหมุนมันหมุนหมุนมันหมุนมันหมุน เอาเฮียหนหมด มันมันมันหมุนมันหมุนมันมันหมุนหมุนมันหมุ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 นมันมันหมุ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 นนี่ไอ้เหี้ยมึงเนาะ ไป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  ลุยลุยเอ้ยอย่างนี้นี่ นี่ว่ามันเอนะมึงอ่ะ อย่างนี้ โอ้ยโอดแม่งเลย นี่โอ้ยโอดได้เห็นไหมโอดเนี่ย อันนี้คือโอดแล้ว
ไอ้อ้วนมึงจะไปอาบน้ำไหม
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
จะจบแล้วเนี่ย
หนีก่อน
เหี้ยเนี่ย กระสุน โอเค โอเคโอเคเก็บของเก็บของ เอ็กไวได้ไหมเนี่ย โอดใหญ่โอดใหญ่นะมันทนไม่ไหว โอดใหญ่นะไม่ไหวนะโอดใหญ่ โอดใหญ่ นี่นี่ มัน เดี๋ยวมันเหม็น เหม็นมันเหม็นมันเอาเหี้ยทนหมดเหม็นมันเหม็นมันเหม็นเหม็นน้องน้องไอ้เหี้ย โอ้ยมันลูกท้องเอ็มท้องท้องท้อง ไอ้สองอันนี้ไปอับละ อับละหลอกคนโง่เราเคยโดนไปแล้วสองครั้ง พลังพึ่งวิ่ง มันนึงเอาวางไว้เลยเอาวางไว้เลยไอ้ห่านี่ เอาวางไว้เลย
วางไว้ให้มัน
โอ้นู่นนี่โอ้นู่นนี่ นี่ มือ เอ็มไม่หมดเอ็มไม่หมดเอ็มไม่หมด
ต้องทำไง
อินอินอิน อินไปมีอินไปมีแย่ เดี๋ยวเลยอุ้ย เดี๋ยวไอ้ เอ้ ขึ้นมาไม่มอง
เฮ้ยทำไมโฆษณาอะไรเนี่ย
โอ้โหเอ็มหน้าเลย เฮ้ยไม่โอ้เธอว่าไง
อ่ะ ตูใหญ่
ไอพี่ไปดูเล็กหมาอย่างไป
ได้มาหน้าเขา ยังใช้โอนไหน
อะไรไม่
ดูเล็กหมาอย่างไปเอาเงินนะ
ไม่มา
1,900นั่นน่ะ
อยากได้เงินแบบนั้นน่ะ
จะไปอาบน้ำมันจะใช้
เงินอ้วกหายแน่นอน
ไปเลยเอาไปอาบน้ำก่อนก็ได้ไป
ไม่ทันละ
อ้วกหายแน่นอน โอ้โหควายแน่นอนไอ้เหี้ยหยุดอ่อน
เกลียดขี่จักรยานไปแม่งเลย
หยุดอ่อน
นึงนะ
เมีย ไอ้ของไม่มีของอย่างนี้ ผมไม่มีของนั่นเนี่ยเอามันเพื่อนเลย เฮีย เปิดออนหน้าเอาเห็ดอีกครับ ครับหนีออกครับแล้วหาอาวุธอ่อนอย่าวิ่งอย่าไปวิ่งอย่าวิ่งเลยอย่าหนีเลยอย่าถูกแล้ว
เพิ่มอะไร
เห็นไหมอะไรที่กูอยากเล่น ครับน้องผมอรุณ IME นะครับผม เพราะ ผมอาบน้ำแม่มัน แม่มันมาถอดเสื้อผ้าดูให้ผม ดูดิ เอ้ย ลูกเอ้ยเอ้ยอาพี่อี อาพี่อีมันยิง อาพี่อี เก็บเงินแป๊บเก็บแป๊บเก็บแป๊บเลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล2มาแล้วเพื่อนมาแล้ว อย่ามา อย่ามาให้เพิ่มเลเวลอย่ามา
เอาแล้วนี่ช้อนของใคร
ไอ้แผลฟอนของไข่แน่นอน
กินข้าวก่อนปิดลงไป
มานะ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  มานะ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  พอแป๊บนึงนะ
อืม
อันนี้เอาหาหมื่นให้ได้ เอาละหมื่นอะไร แต่นี่เอาอ่านหมื่นมากเลย เนี่ยเอาละหมื่นเอาหมื่น เนี่ยเอาหมื่นโอ้โหมันละหมื่นมันเลย เฮ้ย เฮ้ย วันแม่นี้เท่าไหร่ หิมะมั้ง เฮ้ยทดอันเย็ดนี่
เอาไม่มาเอามานี่
เอาเลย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 เอาทดอันทดอัน ทดอันนี่ทดอันทดอัน อยู่ไหนวะทดอันไม่เอีย
มีแกงจืดอยู่ที่เตา
ไม่เอาเลยเอานั่นแหละมา อ่านแน่พวกมึง ไอ้เอิดแน่ ว่าเอาเลยอ่านว่า
มาแม่ไม่มา
เออไปอาบน้ำไป
ไม่รู้อ่ะ
เอาไปดิ
ยันโอนแล้ว เออ
ฮะ
มันได้อัดหนักมาแล้ว
ออกไปหน่อย พ่อเจ็บแล้ว ออกไปหน่อยแค่พงอ่ะออกไปดิ
โอ้ยเหี้ย โอเคนะผมก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
เอากางเกงมานี่
ใครที่ชอบดูอย่าลืมกดไลค์
เอาไอ้เนี่ยลง
ใครที่ชอบได้อย่าลืมกด sub นะผม
สุเจก
กางเกงเอามานี่มัน
สำหรับวันนี้
ซักแล้วสิ
บ๊ายบายครับ
ไม่อันเนี้ยไม่เอาไปทิ้งอ่ะ
เอ็นเท่ไหม เย้
มือทิ้งแมมใช้ได้
ยังไม่ได้ใช้
แพ้เหรอ
เราไม่ได้ใช้
จะแพ้เหรอ